สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถนนสายชีวิต วิธีคิดนำทาง Podcast ของเรา ที่จะนำปัญญาสามก๊กมาปรับใช้ให้ทันโลกยุคใหม่ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคนที่มีบารมีแบบเล่าปี่ ถึงต้องยอมลดตัว เดินทางไปหาชายหนุ่มคนหนึ่งที่กระท่อมปลายนาถึงสามครั้ง คำตอบไม่ได้อยู่ที่แค่ว่าชายคนนั้นเก่ง แต่อยู่ที่การสร้างแบรนด์บุคคล หรือ Personal Branding ที่ทรงพลังที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ ชายคนนั้นคือขงเบ้งหรือ Zhuge Liang ครับ วันนี้เราจะมาถอด สาม บทเรียนการสร้างแบรนด์ให้โลกจำในสไตล์ขงเบ้งกันครับ บทเรียนที่ หนึ่ง สร้างฉายาที่ทรงพลังและลึกลับน่าค้นหา ก่อนที่เล่าปี่จะไปพบ ขงเบ้งมีแบรนด์ติดตัวอยู่แล้ว เขาไม่ได้ถูกเรียกว่านาย Zhuge Liang คนเก่ง แต่เขาถูกเรียกว่ามังกรหลับ คำว่ามังกรสื่อถึงศักยภาพที่ยิ่งใหญ่และสูงส่ง แต่คำว่าหลับบอกว่าศักยภาพนั้นยังไม่ถูกปลดปล่อยออกมา มันสร้างความสงสัยใคร่รู้ สร้างความรู้สึกว่าถ้ามังกรตัวนี้ตื่นขึ้นมาจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน บทเรียนสำหรับเรา ในโลกการทำงาน เราไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศว่าเราเก่งทุกเรื่อง แต่ลองสร้างฉายาให้ตัวเองจากสิ่งที่เชี่ยวชาญที่สุดดูสิครับ เป็นเจ้าพ่อ Excel ของออฟฟิศ เป็นนางฟ้าแคนว่าประจำทีม หรือเป็นมือแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ใครๆก็ต้องนึกถึง การมีแบรนด์ที่ชัดเจนทำให้คนจดจำเราได้ง่ายกว่า การเป็นคนที่ทำได้ทุกอย่าง แต่ไม่เด่นสักอย่างครับ บทเรียนที่ สอง รู้คุณค่าของตัวเองและไม่เสนอขายตัวเองราคาถูก The Three Visits การที่ขงเบ้งไม่ยอมออกมาพบเล่าปี่ในสองครั้งแรก ไม่ใช่การหยิ่งยโส แต่มันคือการสร้าง value และทดสอบความจริงใจครับ ขงเบ้งกำลังสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่า ความรู้ความสามารถของข้าพเจ้ามีค่ามหาศาล ท่านต้องแสดงให้เห็นว่าท่านคู่ควรและเห็นคุณค่าของมันจริงๆ การเดินทางไปหาถึงสามครั้งทำให้เมื่อขงเบ้งตกลงใจช่วยเล่าปี่ แล้วคำแนะนำของเขาย่อมมีน้ำหนักและได้รับการยอมรับอย่างเต็มที่ บทเรียนสำหรับเราไม่ว่าจะเป็นการสัมภาษณ์งาน การต่อรองเงินเดือน หรือการรับงานฟรีแลนซ์ เราต้องรู้จักคุณค่าในความสามารถของตัวเอง อย่ารีบตอบตกลงในข้อเสนอแรกที่รู้สึกว่าไม่แฟร์ การทำให้ลูกค้าหรือนายจ้างต้องพยายามเพื่อให้ได้เรามา ไม่ได้ทำให้เราดูเรื่องมาก แต่เป็นการสร้างมาตรฐานและความเคารพในวิชาชีพของเราตั้งแต่แรกพบครับ บทเรียนที่ สาม เมื่อโอกาสมาถึงจงแสดงวิสัยทัศน์ไม่ใช่แค่ความสามารถ สิ่งที่ขงเบ้งนำเสนอไม่ใช่แค่ผมช่วยท่านรบได้ แต่คือแผนหลงจง หรือลองจง Plan ซึ่งคือแผนยุทธศาสตร์ครองแผ่นดินระยะยาว คือการบอกว่านี่คืออนาคตที่ผมจะสร้างให้ท่าน เขาไม่ได้ขายแค่ skill แต่เขาขาย vision เขาแสดงให้เห็นว่าเขาไม่ได้มองแค่สงครามครั้งหน้า แต่มองไปถึงการสร้างอาณาจักรในอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า นี่คือสิ่งที่ซื้อใจเล่าปี่ได้อย่างสมบูรณ์ บทเรียนสำหรับเรา เวลาไปสัมภาษณ์งานหรือ present project อย่าเอาแต่เล่าว่าเราทำอะไรได้บ้าง แต่จงแสดงให้เห็นว่า ถ้าคุณเลือกผมหรือเลือกโปรเจกต์นี้ นี่คือสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับองค์กรของคุณในอนาคต จงแสดงวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล แล้วคุณจะโดดเด่นกว่าคู่แข่งทุกคนที่ขายแค่ความสามารถเฉพาะหน้าครับ และนี่ก็คือ สาม บทเรียน Personal Branding จากขงเบ้งครับ สร้างฉายาที่ส่งพลัง รู้คุณค่าของตัวเอง และขายวิสัยทัศน์เมื่อโอกาสมาถึง การสร้างแบรนด์บุคคลไม่ใช่การโอ้อวด แต่คือการทำให้โลกได้รับรู้ถึงคุณค่าที่เรามีอย่างถูกที่และถูกเวลา เหมือนที่มังกรหลับอย่างขงเบ้ง รอคอยนายเหนือหัวที่คู่ควรอย่างเล่าปี่นั่นเองครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ